ได้รากบัวมาจากบิ๊กซี ถุง70 กว่าบาท ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย เมียเสนอว่าจะทำ ต้มรากบัวใส่กระดูกหมู ขั้นแรก ต้มน้ำให้ร้อนนะครับ
ลวกกระดูกหมู
เพื่อลวกกระดูกหมู ต่อไปล้าง กระดูกหมู บังกล้องเหลือเกิน
นวดได้แทนผัว
กระดูกหมู
แต่บางคนอาจจะเอาเป็นเคี่ยวน้ำกระดูกหมูก็ได้แต่ก็ ลวกทิ้งสลัดไปดิ
อันนี้คือลวกทิ้งเหรอ
เออ มันมีลวกแค่หัว เดี๋ยวน้ำซุปเราจะได้ไม่ขม เห็นปะ เผ็ดมือ
เด็ดรากผักชีนะ
เออแล้วก็กระเทียม ใส่กระเทียมไปหมดเลย แล้วเราก็ ชุบ อืม อืม
ทุบให้ละเอียด
อืมเดี๋ยวก็
เทน้ำทิ้งนะ
ทิ้งสิเก็บไว้หมด ชื่อ
อันนี้คือทำน้ำแกง
อ่า แล้วก็ ไปตักค่ะ ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำเปล่า
ปึ๊บ รากผักชีกระเทียม กินไม่หมด
ครึ่งถุงเหรอ
เออครึ่งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวมาล้างก่อน ล้างหน่อย
ใส่กระดูกหมู
อืม ลงไป
ให้น้ำเดือดก่อนนะ บัว
ใส่รากบัวลงไป ไม่ต้องหั่นหรอก ชิ้นใหญ่ๆเลย
ชอบกินชิ้นใหญ่ๆเลยไม่ได้หั่น ใส่ซุปคนอร์ครึ่งหนึ่งนะ
รสหมู
รสหมู
หรือจะรสไก่
ไม่ติดนะจะเป็นรสอะไรก็ได้ ซีอิ๊วขาว
พอแล้วล่ะ แล้วก็ คงเคี่ยวทิ้งไว้ไปเรื่อยๆให้มันเดือดแล้วก็ จนรากบัวนิ่มอะไรเงี้ย
เคี่ยวทิ้งไว้ไปเรื่อยๆจนรากบัวนิ่ม
ก็ใช้ได้ แล้วค่อยมาดูกัน เคี่ยวต่อก็ได้ แต่ถ้าใครมี เรามีหม้อแรงดันนะน่าจะเอามาใช้
คนอร์อร่อย
ลองชิมรากบัวมามันว่าเปื่อยพอหรือยังแต่มันยังไม่เปื่อยหรอกมันก็จะกรอบๆอ่ะอยู่อะไร ปิดนะ ร้อน
ร้อน
พอยัง
บอก
แล้วก็ ปิดเตาได้เลย
เนี่ยบอกปิดเตาได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง godpelero